เฮ้ยที รอนานปะเนี่ยขอโทษนะ
ไม่นานเลยจ้า
เฮ้ยมึงลองฟังเพลงนี้ดิ โคตรเพราะ
นี่เพลงแนวใหม่เหรอวะไม่เห็นมีเสียงดนตรีเลย
อะไรวะ เอ้า แบตหมดว่ะ ครั้งหน้าแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวกลับบ้านกูค่อยฟังแล้วกันเนาะ
อืม
ไปกลับบ้านกันเถอะ
ทำไมมึงร่าเริงแปลกๆวะ
สงสัยกูคงมีความสุขแล้วมั้ง
มีความสุขเรื่องอะไรวะ
ก็ คือกู ไม่บอกมึงหรอก
ไอ้พี
โอ๊ย
เออ ไม่บอกก็ไม่ต้องบอก ล้อเล่น งั้นไปเรียนพิเศษกัน
คือเมื่อกี้กูไม่หูฝาดไปใช่ป่ะว่ามึงชวนกูไปเรียนพิเศษอะ
เออนะ กูแค่ตั้งใจเรียนอะ แล้วกูเห็นมึงเก่งไง ก็เลยอยากเก่งได้แบบมึงบ้างอะ
โอเคครับ งั้น วิ่งแข่งกันป่ะ ใครถึง BTS ก่อนชนะ คนแพ้ต้องเลี้ยงเค้กนะเว้ย3 2 1เริ่ม
เฮ้ยไอ้พีมึงอย่าเพิ่งดิอย่าขี้โกงดิวะ
เฮ้ยฟิว
เฮ้ย นี่เลย มึงจะเอาใช่ป่ะ
โอ๊ย ไอ้ฟิวจะเล่นใช่ป่ะ
อะไร จ้าไอ้เหี้ยที
กูไปแล้วนะ
เฮ้ยอย่าขี้โกงดิวะ ฮัลโหลไอที ขี้เสร็จยังเนี่ย กูซื้อขนมมาเผื่อมึงด้วยนะ เออรีบๆมากูไม่อยากอยู่คนเดียว โอเค
ฟิล
เอ้าพลอยมาได้ไงเนี่ย
อ๋อพอดีเราเรียนไทยห้องข้างๆอ่ะเราเห็นฟิลนั่งอยู่เลยเข้ามาทัก
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะไม่ได้เจอกันนานเลย
อ๋อเราสบายดีฟิลล่ะ
เราก็สบายดีแต่ช่วงนี้มีงานนิดหน่อยอะที่โรงเรียน
อ๋อแล้วนี่มาเรียนอะไรหรอ
อ่านดิ
จ้ะอังกฤษแค่นี้ก็บอกไม่ได้ กินนะ
เอาเลยเอาเลย
อืม อืมมีทิชชู่เปล่ะ
มี
แล้วช่วงนี้ได้คุยกับจีนบ้างไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยเลยอะเห็นจีนบอกว่ายุ่ง
เออใช่ช่วงนี้โรงเรียนเราสอบโคตรเยอะเลยเรายังไม่ค่อยได้คุยกับจีนเลยอะ อืมงั้นเดี๋ยวเราไปเรียนก่อนนะสายแล้วอะไว้จะบอกจีนให้ว่าเจอฟิวที่นี่
โอเค
ขอเลยได้ปะ
เจอกันพลอย
เฮ้ยฟิล ไหนอะรางวัลที่กูวิ่งชนะมึง
มีคนเอาไปแล้วว่ะ
ใครวะ
เมื่อกี้กูเจอพลอยอะ เพื่อนสนิทจีน
แล้ว
ก็ถ้ากูเจอจีนอะ กูไม่รู้จะทำตัวยังไงวะ
กูว่า มึงก็ทำตัวปกติอะแหละ อย่าคิดมาก ถ้ามึงตัดสินใจจะทำอะไรแล้วอะก็แค่ทำไม่ต้องลังเลเว้ย
อืม
แล้วคืออะไรวะกูจะรู้ป่ะ
ก็คือไง
งั้นถ้ามึงกูก็แล้วกัน
เออเรื่องขนมอ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้ากูซื้อให้ ทำไมจานไม่มาวะ
หืมไอเฟรมทำกับข้าวเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่บุ๊คคิดว่าซื้อมานะเนี่ย
ซื้อไม่ได้หรอก มีแฟนทั้งทีก็อยากให้แฟนได้กินของดีจากฝีมือเราเองไง
เฮ้ยพี่ รอนานปะเนี่ยขอโทษนะ
ไม่นานเลยจ้า
เฮ้ยมึงลองฟังเพลงนี้ดิ โคตรเพราะ
นี่เพลงแนวใหม่เหรอวะไม่เห็นมีเสียงดนตรีเลย
อะไรวะ เอ้า แบตหมดว่ะ ครั้งหน้าแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวกลับบ้านกูค่อยฟังแล้วกันเนาะ
อืม
ไปกลับบ้านกันเถอะ
ทำไมมึงร่าเริงแปลกๆวะ
สงสัยกูคงมีความสุขแล้วมั้ง
มีความสุขเรื่องอะไรวะ
ก็ คือกูไม่บอกมึงหรอก
ไอ้พี
โอ๊ย
เออ ไม่บอกก็ไม่ต้องบอก ล้อเล่น งั้นไปเรียนพิเศษกัน
คือเมื่อกี้กูไม่หูฝาดไปใช่ป่ะว่ามึงชวนกูไปเรียนพิเศษอะ
เออนะ กูแค่อยากตั้งใจเรียนอะ แล้วกูเห็นมึงเก่งไง ก็เลยอยากเก่งได้แบบมึงบ้างอะ
โอเคครับ งั้น วิ่งแข่งกันป่ะ ใครถึง BTS ก่อนชนะ คนแพ้ต้องเลี้ยงเค้กนะเว้ย3 2 1เริ่ม
เฮ้ยไอ้พีมึงอย่าเพิ่งดิอย่าขี้โกงดิวะ
เฮ้ยฟิว
เฮ้ย นี่เลย มึงจะเอาใช่ป่ะ
โอ๊ย ไอ้ฟิวจะเล่นใช่ป่ะ
อะไร
จ้าไอ้เหี้ยที กูไปแล้วนะ
เฮ้ยอย่าขี้โกงดิวะ
โห เฟรมลบแล้วก็บล็อกไปหมดแล้ว
เสน่ห์แรงยังนะ
ถ้าแต่ก่อนอ่ะก็ใช่นะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เสน่ห์เลยก็มีแฟนอยู่แล้วอ่ะ
พอเลยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว โอ๊ย
เดี๋ยวไปด้วย
อาบแล้วไม่ใช่เหรอ
ตัวเหม็นอยู่เลยอะไปด้วย
ไม่ต้อง เดี๋ยวไปอาบเองได้
เดี๋ยวรู้กันไปอาบน้ำลุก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 
โอ้ยแฟน
คือเราอยากจะชวนลูกโม่มาอยู่ห้องเราอ่ะหวังว่าลูกโม่จะไม่ทำให้โยผิดหวังนะ